ทีนี้วิธีแก้ปัญหาน้ำมันท่วมเนี่ยนะครับ เรามาพิจารณาดูก่อนว่า บ่ารับด้านในเนี่ยข้างในนี่นะครับ มันสกปรกมีเศษฝุ่นอะไรไหมนะครับทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็เช็คปลายเข็มตัวนี้นะครับ ว่ามีสึกหรอมีขาด มีรอย มีการแข็งตัวไหมนะครับ จากที่ดูนะครับ มันแหว่งนะครับอ่าที่ดูมันแหว่ง คือมันปิดไม่สนิทนั่นแหละ พอปิดไม่สนิทนะครับ ก็ทำให้เกิดน้ำมันท่วม ทีนี้ เราดูแล้วว่าตัวไหนเสียนะครับ ก็จัดการ ข้างในนี้คือทำความสะอาด เปลี่ยนชุดนี้นะครับ เปลี่ยนชุดนี้ ในชุดซ่อมจะมีขายแยกนะครับ หรือ ชุดที่มากับ ชุดปะเก็นชุดโอลิงก็มีนะครับ เป็นในชุดซ่อมคาบูนะครับจะมี เดี๋ยว ทำการซ่อมเปลี่ยนแปลงกัน